ครับ สวัสดีครับ ผมวันชัยเขยไทคอนสารพาลุยนะครับ วันนี้ เราจะพาทุกท่านไปดูวิธีการนะครับ เตรียมการปลูกข้าวในท่อนะครับ ว่าเขาทำกันอย่างไร และเตรียมขั้นตอนแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับ จนถึงขั้นตอนสุดท้ายจนการเก็บเกี่ยวเลยเนี่ยนะครับ แต่ละวิธีการเป็นไปอย่างไรนะครับ ติดตามผมมาครับ
เตรียมวงท่อสำหรับปลูก จัดวางเป็นแถวแถวละ10วง จัดเตรียมกระบะผสมปูนไว้เทรองพื้นบ่อ แบบนี้เลยครับ เติมน้ำลงไปในบ่อประมาณ 3/4 ของบ่อนะครับผมตามรูปเลยครับ เข้าไปดูกันครับ เติมน้ำแล้วเราก็เติมดินผสมปุ๋ยคอกลงไปนะครับ ให้เหลือขอบบ่อไว้ประมาณ 3-4 นิ้วนะครับผม เมื่อเตรียมดินเรียบร้อยแล้ว เราก็เพาะกล้ากันครับ เพาะต้นกล้าสำหรับเอาไว้ปักดำ ได้ต้นกล้าแล้วเราเริ่มปักดำครับ ประมาณ 15 กอต่อบ่อนะครับผมแยกกันให้พอประมาณ ต้นกล้าเริ่มเจริญเติบโตขึ้นแล้ว เริ่มโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันแล้วนะครับ ข้าวเริ่มจะตั้งท้องเตรียมคลอดกันแล้ว ข้าวเริ่มเป็นสีเหลืองทองเตรียมตัวเก็บเกี่ยวกันแล้วนะครับผม เราจะนำข้าวที่เกี่ยวแล้วมาตากแห้งไว้นะครับ แล้วก็เอาข้าวที่ร่มเก็บไว้นะครับ กันฝนกันน้ำค้าง นี่คือผลผลิตที่เราได้รับนะครับ สวยไหมครับ
เห็นไหมครับทุกท่าน ว่าทำกันอย่างไรง่ายแค่ไหน ผมได้ดูให้ดูแล้วนะครับว่าสิ่งที่เขาทำตั้งแต่เริ่มต้นเลย ไม่ว่าจะเอาท่อมาวาง ปิด ตูดท่อยังไงนะครับ แล้วใส่น้ำอย่างไร แล้วใส่ดินอย่างไรแล้วเพาะกล้าอะไรแบบไหนจนถึงการเก็บเกี่ยว มันเป็นอะไรที่ไม่ต้องยุ่งยากนะครับ มันเป็นอะไรที่พื้นที่น้อยๆพื้นที่จำกัดนะครับสำหรับคนที่ไม่มีไร่มีนาคนที่ มีพื้นที่แบบจำกัดของตัวเอง แต่นาสวนไม่มีนะครับ แต่อยากจะทำปลูกข้าวไว้กินไว้ใช้ในบ้านในครัวเรือนนะครับ ก็ลองปฏิบัติตามวิธีนี้ดูนะครับ วันนี้นะครับ วันชัยเขยไทคอนสารครับ ก็เสนอสิ่งดีๆต่างๆ เหล่านี้ให้ท่านเอาไว้ลองปฏิบัติกันนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ a d w e l l Coffee คุณค่าที่ใช่ รสชาติที่ชอบ คำตอบคือ a d w e l l Coffee ผ้าอนามัยสมุนไพร a d w e l l Beauty Comfort ซึมซับดี แห้งสบาย ดับกลิ่นได้ไม่แพ้คัน